5 พฤติกรรมเอาไว้อ่อยคู่รักชายรักชายให้อยู่หมัด สำหรับพวกเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์จริง หรือตอนหนึ่งตอนใดในซีรีส์แล้วล่ะก็ มันมีตอนสำคัญที่เป็นภาพติดตา ทำให้คู่คู่นั้นดำเนินชีวิตไปอย่างน่าหลงไหล น่าติดตาม เอาละทีมงานจันทานได้ทำการสำรวจในช่วง TOP 10 สถานการณ์ที่อีกฝ่ายเอาไว้อ่อย หรือรั้งคู่รักของเราให้หลงไหล และอยู่หมัดกับ 5 พฤติกรรมดังนี้ พฤติกรรมที่ 1 เรียกร้องความสนใจ โดยชวนคุยเรื่องเก่าๆที่น่าประทับใจ จนทำให้อีกฝ่ายเคลิ้ม เพราะว่าอีกฝ่ายจะคิดว่าคุณคือคนสนิท คนพิเศษที่อยู่ในช่วงเหตุการณ์ของเขา จนทำให้อีกฝ่ายไม่อยากออกไปจากห้องเราเลยทีเดียว พฤติกรรมที่ 2 ไม่ได้ด้วยเล่ห์ ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ ต้องเอาด้วยลีลาเข้าแลก มีงานสำรวจสำหรับคู่รักที่ตกลงปรงใจอาบื้อจ้ำบ๊ะกันครั้งแรก เกิดจากอีกฝ่ายอ่อยอีกฝ่าย พยายามเปื้องน้อยห่มน้อย หรือคัดสรรน้ำหอมเพื่อยั่วยวนชวนให้หลงไหล แต่ก็อย่างว่าถ้าคนเราไม่มีใจให้กันแล้วล่ะก็ การได้เห็นอวัยวะที่อยู่ในร่มผ้าวับวับแวมแวม แต่ก็อย่างว่า คนเราถ้าไม่มีใจให้กันแล้ว การได้เห็นอวัยวะที่อยู่ในร่มผ้าวับวับแวมแวม อ่อยเพื่อดึงดูดความสนใจให้อีกฝ่าย นั่นแหละ เชื่อเลยว่ามันเป็นฉากชีวิตหรือฉากเลิฟซีนที่น่าประทับใจมากๆ เราจะจำไม่ลืม พฤติกรรมที่ 3 ถ้าอีกฝ่ายจะแยกห่างจากเราในค่ำคืนนี้ เพราะอ้างว่ามีธุระ เราก็ออกตัวไปเลยว่าพรุ่งนี้จะไปเป็นเพื่อน เป็นธุระพาไป บางทีการที่เขาโดดเดี่ยว ต้องการคนอยู่ข้างๆ ยิ่งเป็นคนพิเศษ ยังไง เราก็มัดใจได้ 100% แค่นี้เราก็ได้อยู่ใกล้ชิดสนิทสนมกันทั้งคืน ก่อนจะตื่นไปทำธุระด้วยกัน พฤติกรรมที่ 4 แกล้งทำเป็นอ่อนแอ เบาบางไปเลย รู้สึกเหงา รู้สึกเจ็บ รู้สึกปวด รู้สึกไม่สบายขึ้นมาทันที เพราะแค่อยากให้เขาอยู่ดูแลเราในค่ำคืนนี้ และพฤติกรรมที่ 5 บางคู่ชอบความตรงไปตรงมา ก็บอกรักเขาไปเลยว่า เราชอบนายนะ หากมีใจให้กัน มันก็มักจะประสบความสำเร็จในครั้งนี้ มันทำให้เราได้สานต่อกันในอนาคต แต่ขอเตือนนะ ขอให้มั่นใจจริงๆว่าอีกฝ่ายชอบเราด้วย มิฉะนั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันอีกเลย สุดท้ายจะกลายเป็นแค่เพื่อน และผู้ชมมีเหตุการณ์ไหนบ้างที่ทำให้เราฟินจิกหมอนนอนไม่หลับ ฉากน่าประทับใจที่เราพระเอกนายเอกทำให้เราลืมซีนนั้นไม่ได้ เอามาเม้นเล่าสู่กันฟังกันได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ทีมงานจันทาน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังใน EP หน้า เราจะทำในช่วง Top 10 เกี่ยวกับเรื่องใดรอติดตามกันนะครับ กดติดตาม Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครมีคอนเทนต์ดีๆ ที่อยากให้เราทำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum dum.